ซิมปันสุขส่งความสุขได้ทุกวัน โครงการเปลี่ยนกิจวัตรให้เป็นกิจการ อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน และก็กดไลค์กดแชร์ที่เพจ Facebook เพื่อรับเทคนิคการทำเงินออนไลน์ ครับ สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็จะมาสอนนะครับวิธีการเข้าระบบนะครับเช็คนะครับคอมมิชชั่น แล้วก็รายได้นะครับ ที่เราได้รับจากโครงการซิมปันสุขครับ เหมือนเดิมครับเข้าระบบครับ Sign in ครับ เข้ามาที่หน้าแดชบอร์ดตรงนี้นะครับ ก็จะโชว์เหมือนเหมือนเดิมครับเราก็ เลื่อนดูได้เลยด้านล่างเห็นไหมครับด้านล่างเนี่ยบอกคอมมิชชั่นทั้งหมดทั้งหมดเนี่ยก็หมายความว่าเรามีกี่ user มีกี่รหัสเนี่ยมันก็จะมารวมทั้งหมดเลยเหมือนผมมีสองรหัส นะครับรายได้รวมกันสองรหัสเนี่ย สามหมื่นแปดพันสี่ร้อย บาท นะครับนะคอมมิชชั่นที่เหลืออยู่ตอนนี้นะครับ สองหมื่นกว่าบาท นะครับทำไม สามหมื่น กว่าเหลือ สองหมื่น กว่าเพราะผมถอนมาใช้บ้างแล้วนะครับแล้วก็เติมเงินไปด้วยแล้วนะครับการเติมเงิน เราก็สามารถที่จะใช้เงินในนี้เติมได้เลยเห็นไหมครับโอเคนะครับทีนี้ เรามาดูว่า มาจากไหนบ้าง นะครับรายได้เนี่ย มาจากไหนบ้างนะครับเราก็มาดูมาเช็คทีละ เบอร์ทีละ user นะ user แรกนะครับคลิกเข้าไปเหมือนเดิมครับโอเค รายได้เห็นไหมฮะ สามหมื่นกว่าเนี่ยนะครับมาจาก user นี้นะเบอร์เบอร์เบอร์โทรนี้ที่ผมสมัครเข้าไปเนี่ยมียอดเงินเนี่ยนะครับ หมื่นเจ็ดพัน กว่าบาท เห็นไหมครับเนี่ย หมื่นเจ็ดพัน กว่าบาทเราก็สามารถที่จะ ถอนก็ได้นะครับนะฮะจะถอนมาใช้ก็ได้เห็นไหมถ้าถอนเราคลิกตรงนี้ได้เลย เนี่ยทำการถอนเห็นไหมยอดเงินที่ถอนได้เห็นไหมครับเนี่ย นะครับ เนี่ยยอดเงินที่ถอนได้ นะครับนะฮะ แต่เราสาทอดสามารถโทษทีนะครับ ยอดที่ถอนได้วันนี้ถูกไหมฮะเขาถอนให้วันละ หนึ่งหมื่น บาท นะครับสามารถถอนเต็มที่ ได้ทุกวันครับ วันละ หนึ่งหมื่น บาทครับวันนี้ถอน หนึ่งหมื่น พรุ่งนี้ก็ถอนอีกได้อีกครับโอเคนะครับอันนี้คือแต่แต่นี่ผมยังไม่ไม่ถอนเนาะ นะครับ ยังไม่ถอนเก็บไว้ก่อนโอเคนะครับทีนี้อยากให้รู้ มาดูว่ารายได้เนี่ย นะครับ เนี่ย คอมมิชชั่นนะฮะ ทำไมตรงนี้ หมื่นเจ็ดพัน กว่าบาทแต่ตรงนี้ทำไมโชว์ สองหมื่น กว่าบาทเพราะว่ายังมีบางส่วนนะครับที่รออนุมัติอยู่ก็มีเห็นไหมครับเพราะเขาจะอนุมัติเนี่ย ทุกวันหลังเที่ยงคืน แล้ววันถัดไปเนี่ยเราสามารถถอนได้เลยวันละ หนึ่งหมื่น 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 ถูกไหมครับถอนได้ทุกวันต่อไปก็ สามารถที่จะถอนเงินได้ทุกวันเลยโอเคนะฮะโอเคเรามาคลิกดูครับ เห็นไหมนี่คือรายละเอียดของรายได้ นะครับที่เข้ามา อ่าอันนี้คือรออนุมัติเห็นไหมครับเมื่อกี้รอยืนยันเห็นไหมครับที่ผมบอกเมื่อกี้ เห็นไหมสองยังมี ยังรอยืนยันอีกเยอะแยะ นะครับ โอเคแล้วแล้วก็รายได้เขาก็จะแจ้งว่ามีค่าอะไรบ้างถูกไหมครับเนี่ยมีค่าแนะนำนะครับ โอเคมันมากกว่าสิบรายการแล้วผมดูคลิกไปที่หนึ่งร้อยรายการเลยเพื่อให้มัน โชว์ขึ้นเยอะๆเลยเห็นไหมครับเนี่ย แต่ละวันแต่ละวันเห็นไหมครับ เฉพาะวันที่สี่เนี่ยวันที่สี่เนี่ยมีกี่ยอดนะครับเนี่ยวันที่สี่เนี่ยที่เข้ามาเห็นไหม คอมมิชชั่นที่เข้ามา เห็นไหม เนี่ยโชว์รายละเอียด เนี่ยทุกอย่างเนี่ย เห็นไหมไหมมีรายละเอียดคอมมิชชั่นทั้งนั้นเลยครับที่เข้ามาเห็นไหมครับเนี่ย เห็นไหมครับ ดีไหมครับ ถ้าวันนี้เนี่ยเนี่ยระบบดีๆแบบนี้นะฮะจากการเราลงทุนเนี่ยแค่ หนึ่งพัน บาทแต่จริงๆแล้ว หนึ่งพัน บาทเนี่ยไม่ถือว่าเป็นการลงทุนครับเพราะว่าเราเติมเงินครับ ซิมก็ได้มาฟรีครับ นะเขาเติมเงินให้เรา หนึ่งพัน ก็เหมือนกับว่าการเข้าร่วมโครงการเนี่ยแค่เติมเงิน หนึ่งพัน ก็เข้าร่วมโครงการเพื่อสร้างรายได้ได้แล้วดีไหมครับ เราสามารถที่จะสร้างรายได้จากกิจวัตรของผู้อื่น นะเพื่อนโทรศัพท์เล่นอินเทอร์เน็ตเนี่ย เราเนี่ย ได้รับรายได้โดยปกติแล้วเนี่ยการ ใช้ชีวิตประจำวันนะครับในปัจจัยห้าการใช้อินเทอร์เน็ตโทรศัพท์ของผู้คนทั่วไปเนี่ยมันเป็นกิจการของผู้อื่นเห็นไหมฮะแม้กระทั่งตัวเราก่อน เหมือนกันนะครับตัวตัวผมก็เหมือนกันเมื่อก่อนอ่ะกิจวัตรเหล่านี้ก็เป็นของกิจการของคนอื่นครับแต่ตอนนี้มันเป็นกิจการของผมด้วยแล้วและดีไหมครับ ถ้าเติมเงินแค่ หนึ่งพัน เราได้กิจการนี้มาครอบครองด้วยดีไหมครับ หาเงินกันทางอากาศกันแบบนี้เพื่อนๆว่าดีไหมครับ เห็นไหมฮะเพราะฉะนั้นถ้าทุกคนเข้าใจ นะครับระบบจริงๆแล้วเนี่ยผมว่ามันคุ้มมากๆถ้าใครยังมองไม่เห็นถือว่ายังมีกรรมครับโอเคนะฮะแล้วก็พบกันในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน และก็กดไลค์กดแชร์ที่เพจ Facebook เพื่อรับเทคนิคการทำเงินออนไลน์